พื้นฐานฮวงจุ้ยที่ท่านต้องรู้ สีทาภายนอกอาคารควรใช้สีอะไร เรื่องสีทาบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยจะมีข้อมูลออกมาให้ศึกษามากมาย จนหลาย ๆ ท่านอาจจะเกิดความสับสนว่าสีทาบ้านด้านนอกอาคารควรยึดตามหลักใด บางศาสตร์ก็แนะนำว่าสีทาบ้านควรทาตามธาตุที่ส่งเสริมคู่ธาตุวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้าน เช่นถ้าตรวจดวงชะตาของเจ้าของบ้านแล้ว เป็นดวงชอบธาตุน้ำ ก็จะให้ทาบ้านเป็นโทนสีฟ้าเป็นต้น บางศาสตร์แนะนำว่าสีทาบ้านต้องยึดตามทิศที่หันไปเป็นหลัก เช่น บ้านที่หันไปทางทิศใต้ที่เป็นทิศของธาตุไฟ ให้ใช้สีทาบ้านในโทนสีของธาตุไฟ คือสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม เป็นต้น บางศาสตร์ก็ให้ทาสีบ้านด้วยโทนสีประจำยุค เช่น ยุคแปดที่เพิ่งผ่านมา ก็จะแนะนำให้ทาสีบ้านด้วยโทนสีม่วง ที่เป็นโทนสีของธาตุดินผสมธาตุไฟ ที่มองว่าเป็นยุคที่จะเปลี่ยนจากยุคของธาตุดินไปสู่ยุคของธาตุไฟ จึงให้ใช้โทนสีม่วงเป็นหลัก เมื่อมีข้อมูลออกมาหลากหลาย จึงทำให้ท่านเกิดความสับสนในการเลือกสีทาบ้าน หรือบางท่านได้ทาสีตามที่ได้ศึกษามา แต่กลับไม่ส่งผลดี สาเหตุก็เพราะโทนสีที่ท่านเลือกเป็นโทนสีทาบ้านที่ไม่ส่งเสริมหรือปะทะกับโทนสีของหลังคาบ้านครับ โทนสีของหลังคาบ้าน หรือวัสดุที่นำมาใช้ทำหลังคาบ้าน จะเป็นธาตุที่รับพลังงานโดยตรงจากแสงอาทิตย์ และเป็นวัสดุที่ชิ้นใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านของท่าน การที่ท่านจะเลือกสีทาภายนอก ท่านจะต้องคำนึงถึงโทนสี หรือวัสดุที่นำมาทำหลังคาเป็นหลัก โดยจะต้องเลือกโทนสีที่ส่งเสริมของสีหลังคา และห้ามเลือกโทนสีที่มีพลังงานปะทะกับโทนสีของหลังคาบ้านครับ ดังนั้นเรามาเรียนรู้วิธีการใช้โทนสีหลังคา และสีทาภายนอกอาคารที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน โทนสีที่มีพลังงานปะทะกัน และวิธีการแก้ไขโทนสีที่มีพลังงานปะทะกัน ครับ อันดับแรกที่เรายึดโทนสีหลังคา หรือวัสดุที่นำมาทำหลังคาเป็นธาตุตั้งต้น เพื่อเลือกสีทาผนังที่มีพลังงานส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าโทนสีหลังคาบ้านของเราเป็นสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม ให้เราใช้โทนสีทาผนังตามรูปต่อไปนี้ รูปที่หนึ่ง ถ้าบ้านของเราใช้หลังคาบ้านโทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม ให้เราเลือกโทนสีทาผนังด้านนอกอาคารตามภาพ ตัวอย่างการใช้โทนสีและการปรับสมดุลธาตุ สมมุติว่าหลังคาบ้านของเรามีโทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม ที่เป็นโทนสีของธาตุไฟ สีทาผนังด้านนอกอาคารควรใช้ก็คือ สีเขียวที่เป็นธาตุไม้ สีเหลืองหรือสีน้ำตาลที่เป็นธาตุดิน และโทนสีที่ไม่ควรใช้ก็คือโทนสีของธาตุน้ำซึ่งเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำ แต่ถ้าหากว่าท่านได้ใช้หลังคาโทนสีส้ม ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไฟ และได้ทาสีผนังด้านนอกเป็นโทนสีฟ้า ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุน้ำ และมีพลังงานที่ปะทะกัน การจะแก้ไขพลังงานที่ปะทะกัน ให้ท่านใช้โทนสีเขียวที่เป็นธาตุไม้มาตัดขอบ หรือทาสีผนังแบบทูโทน ก็จะสามารถแก้ไขพลังงานที่ปะทะกันภายนอกตัวอาคารได้ครับ รูปที่สอง ถ้าบ้านของท่านใช้หลังคาบ้านโทนสีของธาตุดิน ซึ่งเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ให้ท่านเลือกใช้โทนสีทาผนังด้านนอก เป็นโทนสีของธาตุไฟคือสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม หรือท่านสามารถเลือกใช้โทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นสีขาวหรือสีครีม ส่วนโทนสีที่ปะทะกับธาตุดินก็คือโทนสีของธาตุไม้ ซึ่งเป็นโทนสีเขียว แต่ถ้าหากท่านใช้หลังคาโทนสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุดิน และท่านทาสีภายนอกอาคารเป็นโทนสีของธาตุไม้คือโทนสีเขียว วิธีการแก้ไขให้ท่านใช้โทนสีของธาตุไฟมาตัดขอบหน้าต่างหรือประตู โดยใช้โทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม เป็นตัวแก้พลังงานที่ปะทะกันครับ รูปที่สาม ถ้าบ้านท่านเป็นหลังคาโทนสีของธาตุทอง สีขาวหรือสีครีม หรือใช้วัสดุเป็นเมทัลชีท ให้ท่านเลือกใช้โทนสีทาผนังด้านนอกอาคาร เป็นโทนสีของธาตุน้ำ คือสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ หรือท่านจะใช้โทนสีของธาตุดินที่เป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลก็ได้ครับ ส่วนโทนสีที่ปะทะกับโทนสีของธาตุทองก็คือโทนสีของธาตุไฟ ซึ่งเป็นสีแดง สีชมพู หรือสีส้มตามรูป แต่ถ้าหากท่านใช้หลังคาโทนสีของธาตุทอง และท่านใช้สีทาภายนอกเป็นโทนสีของธาตุไฟแล้ว วิธีการแก้ไขก็คือ ให้ท่านใช้โทนสีของธาตุดิน คือสีเหลืองหรือสีน้ำตาล มาทาตัดขอบหน้าต่างหรือประตู เพื่อเป็นการแก้พลังงานที่ปะทะกันตามรูป รูปที่สี่ ถ้าบ้านของท่านใช้หลังคาโทนสีของธาตุน้ำ สีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ ให้ท่านเลือกใช้สีทาผนังภายนอก ที่เป็นโทนสีของธาตุทอง เช่นสีขาวหรือสีครีม หรือท่านอาจจะใช้โทนสีของธาตุไม้ ซึ่งเป็นโทนสีเขียวได้ ส่วนโทนสีที่ปะทะกับธาตุน้ำก็คือ โทนสีของธาตุดิน ซึ่งเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาล แต่ถ้าหากหลังคาบ้านของท่านเป็นโทนสีของธาตุน้ำ แล้วท่านใช้สีทาภายนอกเป็นโทนสีของธาตุดิน ซึ่งมีพลังงานปะทะกัน ท่านสามารถใช้โทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นสีขาวหรือสีครีม มาทาตัดขอบประตูหรือหน้าต่าง เพื่อแก้ไขพลังงานที่ปะทะกันตามรูปครับ รูปที่ห้า ถ้าหลังคาบ้านของท่านเป็นโทนสีเขียว ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไม้ ให้ท่านเลือกใช้โทนสีทาผนังด้านนอกอาคาร เเป็นโทนสีของธาตุน้ำ สีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ หรือท่านอาจจะใช้โทนสีของธาตุไฟ สีแดง สีชมพู หรือสีส้ม มาใช้เป็นสีทาภายนอกก็ได้ครับ ส่วนโทนสีที่ปะทะกับธาตุไม้ก็คือ โทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นสีขาวหรือสีครีม ถ้าหากบ้านของท่านมีหลังคาโทนสีเขียว และท่านใช้สีทาภายนอกที่เป็นโทนสีของธาตุทอง วิธีการแก้ไขให้ท่านใช้โทนสีของธาตุน้ำ สีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ มาตัดขอบประตูหรือหน้าต่างของท่าน เพื่อแก้ไขพลังงานที่ปะทะกันตามรูป วิธีการใช้โทนสีทาผนังด้านนอกอาคาร หรือหลักการขั้นพื้นฐานปรับสมดุลธาตุที่ทุกท่านควรศึกษาเอาไว้ เพราะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ รูปแบบ ทั้งการนำไปใช้เลือกสีทาผนังห้องต่างๆ หรือยังสามารถนำไปใช้ในการออกแบบโลโก้ต่างๆ ที่ท่านชอบให้ซินแสช่วยออกแบบให้ ท่านจะได้มองออกว่าโลโก้ที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม ได้ทำถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยขั้นพื้นฐานแล้วหรือยัง ก็ขอให้ท่านนำไปฝึกสังเกตรอบๆตัวท่านว่า ส่วนใดที่เป็นโทนสีของธาตุที่ส่งเสริมกัน หรือปะทะกัน เมื่อท่านมองออก ท่านก็จะเข้าใจหลักของพลังงานฮวงจุ้ยมากขึ้น ครับ